ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาฟังคำเตือนจากเฮียกันก่อนแล้วกันนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
กับทางด้านเพชรน้องเนยครับ จะถือว่าใกล้เคียงครับ
ก็เรียกว่าแหมแพ้ติดต่อกันมาหลายไฟแล้วนะครับมีเน่สิทธิ์เสยครับตัวแทนของสจ.โต้งปราจีนนะครับ ขึ้นมาบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้ครับ ผลงานของสุดหล่อก็ล่าสุดเนี่ยครับแพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับที่วิกหมอชิด ก่อนหน้านั้นก็แพ้นอกยก4เพชรสยามจอพัทริยาครับ ย้อนไปอีกก็แพ้แตกยก3ธีรพลแดงเขาทรายครับย้อนไปอีกทีหนึ่งก็นู่นแหละครับแพ้แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ ส่วนเพชรน้องเนยครับ ล่าสุดก็แพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับที่จังหวัดกระบี่ครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกยก3พลชัยห้างทองเมลดาแล้วก็ชนะน็อกยก3แมมมอสสอสละชีพมา
เอาครับ มาดูกันครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรครับสุดหล่อกับเพชรน้องเนยครับ ขยับเดินครับเตะเจาะยางขึ้นมาก่อนครับทางด้านเพชรน้องเนยครับ เป็นมวยที่ ก็เพิ่งจะมาสะดุดแพ้ช่วงหลังแหละครับไฟล่าสุดครับเพชรน้องเนยก่อนหน้านี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจเหมือนกันครับ ส่วนสุดหล่อครับนักชกมุมแดงนี่ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะหาจุดกลับมาให้ได้ครับเพราะว่าตั้งแต่แพ้ทางด้านธีรพลสอสมหมายครับ ไฟนั้นนี่บาดเจ็บหนักพอสมควรแล้วก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับ จากมวยจอมบูจอมดีเดือดครับพอไปเจออาการบาดเจ็บหนักนี่อาจจะมีเสียวมีระแวงไปเหมือนกันครับ
นั่นแหละครับต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ครับสุดหล่อ หรือว่าชื่อก็คือจิหล่อนะครับ
ครับ
ชื่อเล่นของเขาก็คือบักจิหล่อ
อันนี้ชื่อเล่นจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อนเรียกบักจิหล่อนะครับก็เป็นภาษาอีสานนะครับ บักจิหล่อแล้วก็เพื่อนก็เลยเจ้าเพชรแสนแสบนะครับ
ครับ
ก็เลยมาตั้งชื่อนักมวยให้เลยนะครับว่าสุดหล่อ
แล้วก็เป็นนักชกในค่ายเพียงแค่2คน
ครับผม
นะครับที่ไม่มีคำว่าเพชรอยู่ในชื่อครับที่ค่ายสจ.นุวันครับมีสุดหล่อกับเอ็กซ่า2คนครับ
วันนี้จะหล่อเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งขนาดไหนนะครับสุดหล่อครับ คือถ้าเกิดชนะ ก็แน่นอนแหละครับ หล่อลากดินนะครับ ดูว่าเพชรน้องเนยจะให้คำตอบยังไงครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับไฟล่าสุดของทั้งคู่ต่างคนต่างแพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีมา เพชรน้องเนยนี่ไปแพ้ที่กระบี่นะครับที่สนามมวยอ่าวนางครับ ส่วน สุดหล่อนี่แพ้ที่วิกหมอชิดมา
ซึ่งทางวุฒิกรคนที่ชนะทั้งคู่นี่ตอนนี้นี่ขึ้นรายการใหญ่ครับในช่วงปลายเดือนนี้ครับวันที่26ครับ ต่อไปทำศึกต่างศึกต่างสายครับสำหรับทางด้านวุฒิกรครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่โปรโมเตอร์ทุกศึกทุกสายนะครับมาร่วมมือกันครับ เราได้เห็นภาพบรรยากาศที่ ดูแล้วน่ารักนะครับ ดูแล้วมีความสุขแหละครับการได้แลกเปลี่ยนมวยกันเนี่ยต่างศึกต่างสายก็เป็นสีสันในวงการมวยครับมันทำให้ความน่าดูมันน่าดูมากยิ่งขึ้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ
และที่สำคัญคือได้ดูคู่แปลกๆคู่ใหม่ๆครับคู่ที่ต้องบอกว่าบางทีอาจจะในสายในศึกอาจจะตันแล้วก็มาเจอคนใหม่ๆกันบ้างครับพิสูจน์กันเลยครับ
ครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักก่อนครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ สีสันเยอะแล้วครับเต็มเวทีครับ ชาวต่างชาติมา ดูมวยไทยครับ นี่ครับอยากจะดูมวยไทยต้องมาที่เมืองไทยครับต้นตำรับครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมไปทั่วโลกครับ ขอบคุณบริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยครับ ปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัด ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด กาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้เหมาะสำหรับท่านชายมีส่วนผสมของโสมกระชายดำถั่งเช่าเห็ดหลินจือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจติดต่อ 0652692899 ยาหมองน้ำเชงเชงอิ๋วและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วสนใจโทร 029435764-67 ลูกหมากคุณภาพตราเจ็ตสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์ 024166326-8 คู่เอกถ้าเกิดมีการน็อกกันเกิดขึ้นนะครับก็คือคู่นี้ครับรับ 2,000 บาททันทีจากลูกหมากคุณภาพตราเจ็ต
เอาละครับ ขยับเดินเปิดเกมก่อนครับทางด้านสุดหล่อครับแต่ดูทางด้านเพชรน้องเนยก็มีจังหวะเตะเจาะยางสกัดไม่ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายๆเหมือนกันครับนี่ครับเตะซ้ายครับ ขยับจะต่อยง้างก็ได้แค่ง้างครับสุดหล่อครับถีบแล้วก็วนออกครับไม่เป็นเป้านิ่งครับ สำหรับทางด้านเพชรน้องเนย เตะเจาะยางคืนไปเจาะก็เจาะไปก็เจาะมาครับ มีได้มีโดนด้วยกันทั้งคู่ครับถีบซ้ายครับ
ปะชาดะอยู่แล้วนะครับ สุดหล่อ อยากเข้าหาครับต่อยซ้ายแล้วก็เตะขวา พยายามจะเตะขานะครับ เพชรน้องเนยก็หวดขาคืนครับ ถีบซ้ายดักเอาไว้ พยายามชวนทะเลาะแหละครับสุดหล่อครับ เตะพับในเจอเพชรน้องเนยเตะขา
ยังยักคิ้วได้อยู่ครับ สุดหล่อ ดันออกไปก่อนครับเพชรน้องเนย พยายามจะต่อยขวาเจอหมัดขวาคืนมาครับเคาะเคาะเคาะแล้วเจาะยางครับ สุดหล่อตอนนี้นี่พยายามลงทุนเดินก่อนครับเจาะยางคืนไปครับ เน้นที่ช่วงล่างกันทั้งคู่ครับต่อยหมัดตัดลำตัวแล้วก็มีแข้งเติมสำหรับทางด้านเพชรน้องเนย
เตะขานะครับสุดหล่อครับ กระชับพื้นที่เข้าไปครับเตะพับใน ก็หวดขาคืนแล้วครับพับนอกถีบซ้ายเจอแข้ง แหม่ซ้ายได้ซ้ายได้ขวาครับสุดหล่อครับเพชรน้องเนยต่อยขวา
ขยับครับ เตะซ้ายตัดล่างครับสำหรับทางด้านเพชรน้องเนยทีไปอีกทีหนึ่งครับ ช่วงท้ายครับ ขยับถีบซ้ายครับสำหรับทางด้านสุดหล่อ พยายามที่จะกระชับพื้นที่ครับโอ้โหโดนหมัดครับแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับของทางด้านเพชรน้องเนยครับ เดินเพลินนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันครับ ขยับไป พยายามที่จะปิดเวทีให้แคบลงครับ ช่วงท้ายครับดันออกมาก่อนครับอยู่ในมุมอับออกมาได้ครับ แล้วก็หมดยกที่2ครับ ส่วนบนเวทีครับก็คงไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วครับเพราะว่ายกนี้คือยกที่3ครับครึ่งทางครับผู้นำรายการครับ ขยับเดินติดขวางหน้าพยายามที่จะตีครับดันออกไปก่อนครับสำหรับเพชรน้องเนยครับไม่ให้สุดหล่อจับง่ายๆครับ ศอกมาครับทางด้านเพชรน้องเนยครับศอกอีกทีครับโอ้โหนี่ครับเน้นศอกเลยครับ ศอกชุดใหญ่ๆครับโอ้ ตอนนี้นี่ปิดครับป้องไว้ก่อนครับทางด้านสุดหล่อแตกอีกแล้วครับโอ้โห
ตัวจริงเขาละครับ แสดงว่าสุดหล่อตัวจริงครับ โอ้โหมาพายุศอกพายุศอกแล้วก็โอ้โห ไม่ไหวครับ มา เบ็ดเสร็จเด็ดขาดดีเหลือเกินนะครับ เพชรน้องเนยนกเขากม.11ครับ ช่วงบ่ายนี้ดากี้ก็งัดศอกนะครับ และก็ช่วงค่ำครับเพชรน้องเนยก็เป็นศอกอีกครับ โอ้ผลงานของนกเขากม.11วันนี้ FC ก็คงจะได้มีความสุข happy ครับ ส่วนสุดหล่อ สภาพก็อย่างที่เห็นครับหาความหล่อไม่เจอ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เดี๋ยวไปดูฮะ ภาพช้าๆชัดๆนะครับ ไปดูครับว่าโดนอีท่าไหนครับ พยายามเดินเข้าหาแล้วครับเนี่ยครับไปโดนศอกขวาก่อน แล้วก็จากนั้นนะครับ ได้แค่ป้องกันอย่างเดียวแหละครับ หน้าแหกไปด้วยนะครับสุดหล่อครับโอ้โห แม่พอนักมวยจะฟอร์มหลุดมหาราชนี่ก็โดนไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอ้แต่ก่อนนี้เอาไม้หน้าสามขึ้นไปหวดนี่ยังเก็บสุดหล่อไม่ได้เลยครับ เป็นกำลังใจให้น้องครับยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ พักก่อนครับ